ทุกคนยายทิพย์พามาดูดอกไม้ที่ออกดอกยากชนิดหนึ่งจ้ะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าต้นลิ้นมังกรจ้า เขาจะออกดอกยากมากเลย สองปีสามปีหนึ่งปีถึงจะออกดอกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เที่ยวนี้ปีนี้เขาออกดอกพร้อมกันเต็มเลยจ้ะทุกคน ดอกต้นลิ้นมังกรนะคะ เป็นไม้ประดับค่ะ ยายทิพย์ก็เพิ่งจะเคยเห็นดอกเขานี่แหละจ้ะ เขาไม่ค่อยจะออกดอกนะนานๆเขาจะออกดอกครั้งหนึ่งจ้ะทุกคน ออกดอก ดอกต้นลิ้นมังกรค่ะ ดอกเต็มเลย คนก็ชอบนิยมเอามาปลูกนะคะ เป็นไม้ประดับ ดอกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะทุกคน เป็นช่อยาวๆ นู่นจ้ะ เต็มเลย ออกดอกเต็มเลยจ้ะ ก็สวยดีอยู่นะคะ ดอกต้นลิ้นมังกร ทุกคนบางคนก็จะรู้นะคะ เคยเห็นแต่ไม่เคยเห็นดอกเขาค่ะ ปีนี้ออกดอกเต็มเลย ยายทิพย์เลยถ่ายมาฝากทุกคนจ้า ดูสิคะดอกเต็มเลย สงสัยจะมีโชคใหญ่ ดอกต้นลิ้นมังกร เอามาฝากค่ะ